ไปตัว
ไปไหน
พากินข้าวนอกบ้านวันนี้
ไปจังหวัดไหนเนี่ย
เออพากินข้าวนอกบ้าน
อ๋อไปปิกนิกกับวันเนี้ย
เออเจ๋งอ่ะ
เออ
กินข้าวนอกบ้านนะสองคนเราเดี๋ยวพาไป
เดี๋ยว ได้เลย
เออไปขนของขึ้นรถก่อนดิ
ผมหลับรอเลยนะ
เออ
อะ
นี่นี่
นี่ฮะกินข้าวนอกบ้าน
เออเนี่ยปิกนิก
ใต้ทางด่วนเนี่ยนะ
เออมึงจะไปไหนอ่ะ ดูบรรยากาศลอยลอยลอยรอบ เสียวป่ะ ชอบป่ะ เดี๋ยววันหลังมามาอีก
ชอบ หามาอีกด้วย
เออไม่มีใครรู้หรอกเราอยู่ตรงไหนเนี่ย
บาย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 
นี่ มีรถ เฮ้ย อ่ะ โอ้โหเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจัดแจงที่กัน อ่าสวัสดีครับผมก้องทรงเอนี่ วันนี้ก็พาไอ้ตัวออกมาปิกนิกนี่เป็นไงนี่เตาแก๊สก็ใช้อย่างถูกวิธีสักทีเตาแก๊สปิกนิก
แกปิกนิก เออ
<laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูนี่เลย
สวัสดีครับ
ข้าวเหนียวหมูทอด เออแบบว่าข้าวเหนียวหมูทอดแบบง่ายๆเลย
อ่า
กินมาปิกนงปิกนิกแล้วเราก็กะ ทำเผื่อด้วย
อ๋อ
นะทำเผื่อคนแถวนี้
อ๋อคงซื้อหมูมาสิบกว่าโลแหละ
โลเดียว
<laughs> ทำเผื่อ
หุงข้าวก่อนอันดับแรกนะ
อ่า
นี่แช่เตรียมไว้แล้ว
อ๋อใช่ตั้งแต่เมื่อคืน
เมื่อกี้
<laughs> จะแจกเขาพอไหมเนี่ย
อ่ะเออเชื่อก็แจกแค่สามสี่คนพอเลย
<laughs>
ตอนนี้ขอนึ่งข้าวเหนียวก่อนแป๊บนึง นี่เป็นไงเสบียงเรา เตรียมมาไม่ขาดตกข้อง ปิดฝา ง่ายๆ แป๊บเดียวได้กิน
อืมตะกี้ขับรถออกจะขับรถออกมาแล้ว ลืมหมู
<laughs> ลืมหมูเนี่ยลืมข้าวเหนียวด้วยนะ
<laughs>
แล้วก็เดินทางมาไกล
โอ้โหไก่บ้าเลย
ห้านาทีกะจะหลับสักหน่อยไง
เออ
นี่นี่เดี๋ยวผมจะหั่นหมูอ่ะนะ
ครับ
โอ้โห
อะไรอ่ะโอ้ยลืมใส่ถุงมือ
มือถุงมืออ่ะแม่บรรยากาศตรงนี้เฟี้ยวจริงๆเลย
เหม็นขี้ไปหน่อย
ย้ายที่ไหม
<laughs> ย้ายเราอยู่นี่แหละเหม็นขี้อ่ะ
เหม็นว่ะ
<laughs> จะย้ายเหรอ่ะ
เออ ไม่ไหวว่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเพื่อนแป๊บนึงนะ
ทำไม
ย้ายที่ก่อน
<laughs> เหม็นขี้
อ๋อ โอ้ยก็ยังชั่วหน่อย
นี่ฮะเราทำตรงนี้คนผ่านไปผ่านมาเราได้แจกเขาได้ไง
อ่า
เราดูเตาแก๊สด้วยนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนขโมยก็แมงวันก็เยอะๆนิดนึงนะ เพราะเราทำนอกพื้นที่นะ
ผมซื้อหมูมาก็โลนึงนะชิ้นพอประมาณเพื่อน
อันนี้นะเพื่อนๆมีที่แบบว่าแนะนำดีๆนะ
อ่า
ถ้าบอกเข้ามาได้นะเอาไปได้เดี๋ยวเราไป
อ่า
อยู่บ้านก็กลัวเพื่อนๆเบื่อไง
อ่า
เลยพาเพื่อนออกมาข้างนอกแล้วหน่อยนี่ไงเฟียวอ่ะ
หั่นให้เป็นเส้น
อ๋อทำเป็นชิ้นยาวๆเลยอะ
อ่าอืม
แบบหมูทอดที่เขาขายตามตลาดอะนะ
เออ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไว้
หมูเหรอ
ฮะแมงวันเนี่ย
<laughs>
เออ ไปไปเดี๋ยวตามไป
ตกใจหมดเลย
ไอสัตว์ บีบเสียงแรงเลย ไอสัตว์แต่ตำรวจมาหากูนั่งซอยเนื้อ ใช่ครับผมซอยเนื้อ
เนื้อหมูครับ อะไรนะต่อไปทำอะไรนะ
หมักหมัก หมักหมูพริกไทยเดี๋ยวใช้พริกไทยนี้เลยแล้วกัน
ครับ
โอเค
ใส่ไปเยอะอันนี้เป็นกระเทียมไทยนะ
ครับ
ใครใช้กระเทียมจีน
ก็ได้ แต่เราใช้กระเทียมไทยมันจะมีเปลือกมันด้วยไงเปลือกทอดแล้วมันกรอบๆนะ
อ่า ครับ
ใส่น้ำปลาไป ประมาณสี่ช้อนเพื่อนซีอิ๊วขาว
สี่ช้อน
โอเคพอ รสดี
รสดี
นี่รสดีหรือขนอเนี่ย
เป็นก้อนเฉย
อ่า ใส่ไปพอประมาณ พอ
ครับ ก้องทรงเอครับผม
กล้องกล้องทรงเอครับ
ครับทรงเอเหรอ
ครับผม
ในเฟซบุ๊กเหรอพี่
ครับไอใน YouTube ครับผม
อ่าไหนมาทานหมูครับ ใส่ลงไปเลย
ขยำให้เข้ากันไปเลย อืม แต่ถ้าหมักไว้อะนานๆนี่นี่อย่างน้อยๆหมักไว้สัก
สามสิบถึงหกสิบวันน่ะ
<laughs> นานไป
สามสิบถึงหกสิบนาทีอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แต่ ผมจะ ใส่แป้งทอดกรอบเข้าไปด้วย ให้มันแบบว่ามีกรอบแบบกรวบๆหน่อย
อ่า
ติดแบบว่าไม่ต้องใส่เยอะนะ
ครับ
เก้าอ้าวสิบไปเลย
อืม กะกะเอานะตามความชอบแล้วกันชอบ
ครับ
แบบไหนเออค่อยๆหยอดน้ำไปนะ นี่หยอดน้ำไปหน่อยก่อน อ่าหยอดพอไปมาก่อนแล้วก็ ขยำให้มันเข้ากัน พอเหนียวก็หยอดลงมาอีก แบบว่าอย่าให้มันข้นไปอย่าให้มันเหลวไปอ่ะค่อยๆหยอดลงมาเรื่อยๆ
เตากูอยู่ปะเนี่ย
<laughs>
ฮะ เตาแก๊สกูยังอยู่ปะเนี่ย
เดินมาปั๊บแก๊สหมด
ใช่แก๊สยังอยู่เว้ย
ข้าวเหนียวสุกแล้ว
เนี่ยนะปิกนิก
เออ
เอาเนี่ยเอาเตาถ่านมาด้วย
อ่ากัน
<laughs> เผื่อแก๊สหมด
ไอ้เหี้ยลำบากว่ะ
<laughs> ต่อไปทำอะไร อ๋อจะทอดบนนี้เลยเหรอ
เออ
<laughs> ไม่ทอดข้างล่างอ่ะ
อยู่ข้างบนเลย
อ๋อแบบเป็นรถแบบ food truck food truck เออ
อ่า ทอดหมูอันนี้ก็ใส่น้ำมันเยอะๆหน่อยนะ
ครับ
ได้ยินเสียงเขาพูดบ้างมั้ยน่ะ
ได้
โหต้องตะโกนนะ เสียงดังเหลือเกินนะ
อ่า
รถไงรถวิ่งผ่านเนี่ยเหมือนมาขายของอ่ะ
<laughs>
เหมือนเปิดท้ายขายของอ่ะ นี่ชมวิวไปเรื่อยให้เพื่อนๆชมวิวได้ตัว
วิวอะชมอะไรครับ
แก๊สเราจะรอดไหม
ฮะ
แก๊สเราจะรอดไหม
<laughs> รอดมั้ง
ตอนต้มน้ำไม่หมดนะนะลุ้นให้หมดไม่หมดเลยทีกูก็กลัวมาหมดตอนในคลิปเนี่ยแต่เนี่ยไม่รู้จะหมดเปล่ากูเลยเตรียมเตาถ่านมาด้วยนะ
เออ
ค่อยๆวางลงไปนะ กลิ่นหอมเลยทีเดียวเชียว
แก๊สไม่ค่อยแรงวะพี่
อันนี้ยังพอได้อยู่เดี๋ยวเรา
เต็มเตารอเลยเดี๋ยว
<laughs> ไม่น่ารอดได้แก๊ส
เวลาใส่หมูก็ค่อยหยิบใส่ทีละชิ้น
เลยมัน
หมูไม่ได้ไม่ติดกัน
อ่า
<laughs>
ถ่ายอาทิตย์ละสองคลิปทำไมแก๊สหมดครับ
ต้มน้ำหมดเลยต้มน้ำทุกวัน
<laughs>
อ่าไฟลุกแล้ว กระทะต่อไปนี่ผิวผิว
ขอได้เลย
เปิดกระบะขาย
นี่นะ
เอาไหม
ตามตลาดนัดเหรอ
ข้างทางเนี่ยแหละ
เอาละวันละวันละสิบโลเหรอ
เออ
เฮ้ยขายวันละโลพอ
<laughs> เอาอะไรกินนะ
เดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อน
เออ
ลองทำแจกดูก่อน
อ่า
ถ้าเจ๋งนะ
ทำขายนะ
ทำขายเลยวันที่วันไหนที่เราไม่ถ่ายแล้วก็ไปขาย
เออ จะได้มีเงินเข้ากระเป๋ามั่ง
เออ
<laughs> อ่ะก็รอข้าวทอดหมู เดี๋ยวคัดไปตอนมันสุกเลยกัน
อ่าก็รอให้น้ำมันร้อนๆเดี๋ยวรอดูกระทะหน้าแบบเฟี้ยว
อ่า เชฟ
ๆอ่ะ
ฝนตก
เนี่ยกลัวอะไรฝนตก ต้องมีหลังคานะนี่ อ่าเป็นไง
ไอ้ตัวไอ้
โอ้ หลังหลังคานี่หลายร้อยล้านเลยนะ
อ่า
อาหารหลักร้อย วิวหลักล้าน
อ่า นี่ก็หอมขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเราทำไอ้นี่หน่อยนะ
คลิปหน้านะ
คลิปหน้า สเต็ก
สเต็ก
นี่เพื่อนๆติดตามเลยทำสเต็ก นี่สูตรก้องทรงเอ
อ่า
นี่ผมเอาสูตรมันจากข้างในอันนี้เรื่องจริง
นะ
เขียนจดไว้เลยก็มีหนังสือทั่วไปเนี่ยแล้วจังหวะไปเจอไอ้หนังสือเกี่ยวกับทำอาหารก็เลยอ่านไม่มีอะไรทำแต่ปกติก็ไม่ใช่คนชอบอ่านหนังสือหรอก
ใช่
เห็นแม่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับกับข้าวอะไรเงี้ยเราเอ้ยเฮียหาตำราหน่อยอะไรหน่อยอ่าจดเขียนจดหมายส่งออกมาข้างนอกส่งแบบอาทิตย์หนึ่งใกล้ๆปล่อยอ่ะส่งส่งจนจนนายเรียกเข้าไปหาว่าเราส่งบ่อยไง จดหมายอ่ะเขาส่งให้อาทิตย์อาทิตย์ละฉบับสองฉบับโหเราส่งเองไม่พอเราใช้ชื่อเพื่อนส่งด้วย
<laughs> อะไร อ๋อ
ใช้ชื่อเพื่อนส่งแต่ผู้คน ชื่อผู้รับอะเป็นชื่อเราเอกชัยอุยนาพวกเห็นอ้าวไอ้เหี้ยเอกชัยอุยนาแม่งยังอยู่ข้างในนี้อยู่เลย
อ๋อ <laughs>
บอกกับพี่เดี๋ยวผมปล่อยผมก็ไปรับทันพอดีเนี่ยก่อนจดหมายจะไปถึงบ้าน
อ่า
บอกไม่ได้ไอ้สัส
<laughs>
เฮ้ยหมูเหลืองแล้ว แหมน่ารับประทานเชียร์นี่กระทะแรกก็จะช้าหน่อย เฮ้ยหรือเราจะไปขายแบบว่าหมูทอดเตาถ่านวะตัวไอ้
ไม่เอาแก๊สอ่ะ
เตาถ่านนี่ไงเฟี้ยวดีไม่เหมือนใคร ไม่ไม่ค่อยมีใครใช้ด้วย
ประหยัดด้วยนะ
เออช้าได้ชัวร์กระทะแรกก็เรียบร้อย
อ่าเดี๋ยวไปดูกระทะต่อไป
อ่า
อ่าอ่าพี่แก๊ป
โอ้ไม่ได้ยิน
รีบไปส่งออเดอร์
อ่ากะเรียกแจกพี่แก๊ปหน่อยนะ
อ่า
เอาตัวตัววิ่งอะไรอยู่นะ
Shopee Shopee
อ่าจีตัวก็งานอดิเรกทำอะไร
<laughs> วิ่ง Shopee
วิ่ง Shopee เออจีตัว
วันหนึ่งวิ่งกี่ชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมงเข้าบ้านแล้ว
วิ่งกี่ชั่ววิ่งกี่โมง
บ่ายโมง
โอ้โห กว่าจะออกมาวิ่งนะ
อ่า
เดี๋ยวแบบ อี พี ไหนทำแบบนี้ไหมแบบว่าเราทำกับข้าวเงี้ยแล้วเดี๋ยว
อ่า
ผมเปิดแอป Shopee ไว้พอใครสั่งเงี้ยผมก็ไปรับออเดอร์ปกติแต่ว่าเอากับข้าวก้องทรงเอไปด้วยอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฝากแถม
แบบผู้โชคดีผู้โชคดี
แถม
เออแบบว่าสุ่มวัดดวง
เออเออเออ
เอาไหม
เจ๋งเจ๋งนี่ผมจะลองใส่เยอะๆดูนะ
ครับ
ว่ามันจะติดกันหรือเปล่า พอผมกลัวมันติดกันไงผมเลยใส่ตอนแรกอะ แต่พอใส่ไปแล้วมันไม่ติด
ถ้าทำขายก็ต้องใส่หม้อนะหม้อใหญ่ๆทอดดู
อ่าอันนี้ก็น่าจะอีกสักทีสองทีก็น่าจะหมด
อืม
ร้อน <laughs> ลืมเลย
ลืม เป็นน้ำตาลเป็นน้ำตาลเป็นน้ำตาล
จ้ะ
ก็ใส่ความเค็มพอดี
พอดีแล้ว ไม่ใช่นั้นชูรส อันอีกอันหนึ่งอ่ะ
อืม
แต่ใส่มันแบบว่าไม่ใช่ใส่มันหวานใส่มันแบบว่าตัดเค็มหน่อยไง
อ๋อ
มันจะละมุนกว่านี้ไง
อืมอันนี้ใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่เยอะใส่ไปเพราะแค่ตัด
ไม่ให้มันเค็ม
มาก
ก็อย่างเพื่อนอย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆมีที่แบบว่าแนะนำ
ที่แนะนำที่ดีๆหรือแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคอมเมนต์มาเพื่อน
หรือใครชอบให้ออกมาอย่างนี้ก็คอมเมนต์มา
อ่าหรือใครชอบให้ออกมาแบบนี้ก็บอกให้อยากให้ไปที่ไหนถ้าแบบนี้มันดีเราก็จะทำอีก
อ่า
จะไปไกลๆเราก็อาจจะไปไปเที่ยวไปอะไรเงี้ย
อ๋อกระทะนี้ก็เฟี้ยวหน่อย
ไปแล้ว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 
นี่เป็นไงแหมดีนะแหมเป็นมวยอะไอตัวไม่งั้นเหมือนลวงดินเลย แหม
<laughs>
เดี๋ยวใส่กล่องไว้ไง
อ่า
เผื่อใครผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวรอผมมีตังค์เยอะกว่านี้จริงๆ ผมจะทำกับข้าวแจกคนแบบว่า
ผมอยากแจกนะโหบางคนแม่งอยากกินของดีๆนะ
อ่า
บางทีก็ไม่ได้กิน
เพราะว่าเราก็รู้เราเคยผ่านจุดนั้นมา
ก่อนผมแม่งโอ้โหครอบครัว
อยู่แถวก่อสร้างอ่ะแต่ก่อนอะสมัยก่อนอะทุกวันนี้พ่อผมก็สบายแล้วครับ
อ่า อ๋อมีหน้าที่การงาน
โอ้อยู่นู่นแล้วบนฟ้า
<laughs>
ตายไปแล้วถ้าลำบากแกคงกลับมาแล้ว
อ๋อพี่อยากสบายป่ะ
อยากลำบาก
โอ้สักสี่ชิ้น
อ่าแบ่งๆกันกิน
น่ารับประทาน
แหมเราแบ่งๆกันกินไว้ก่อน
เดี๋ยวเรามีตังค์ให้เยอะกว่านี้
อ่าอาจจะไม่เยอะแต่เปลี่ยนไปด้วยน้ำใจ
โอ้แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
เราก็อยากให้คนอื่นชิมดูมั่งว่าฝีมือเราเป็นยังไง
ลืม
ลืมเลย
เป็นน้ำตาลเป็นน้ำตาลเป็นน้ำตาล
อ่า
เพราะเราชิมเองตลอดเลย พี่ครับ นี่พี่คนแรกของเรา
มาครับหมูทอดข้าวเหนียว
ครับผมร้อนๆครับผมขอบคุณครับขอให้ทานให้อร่อยครับผม
ครับ <laughs>
ครับผม
ครับ
ครับสู้ๆครับผม
ครับ
คร
ขับรถดีๆครับ
บ ฮะแหม่งก็
อ่า
รู้สึกดีอะ
ได้
นะ
สาวสาวให้สาวอ่ะ
เอาไปสามกล่อง
<laughs>
นี่ อ๋อป้าป้า
หมูทอดครับ <laughs> ป้า
นี่นี่
หมูทอดครับ
เอาก่อนครับนี่เอาหมูทอดไปทานครับ
ไม่มีตังค์
หมอไม่ได้ขายครับ
ผมให้ฟรี ผมให้ฟรี
ให้ฟรีครับผม
มาก
ครับผมทานให้อร่อยครับป้าไปไปไหนมาเนี่ย
ครับ
ไปดักกุ้งไปดักกุ้ง
ดักกุ้งได้มั้งเปล่าหรือว่ายังไม่ได้ไปดัก
ยัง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 
อ๋อกำลังจะไป
อ๋อครับอันนี้ไปดักกุ้งอะไรเนี่ยครับ
ดักกุ้งฝอย
กุ้งฝอยอ๋อครับผม
กุ้งฝอยอ๋อ
ขับรถดีๆครับ
จ้า
ครับ
อ๋อได้แล้ว นี่ เรียบร้อยอ้าวดักเสร็จแล้วเหรอป้า อ๋อนึกว่าดักเสร็จแล้ว
<laughs> ไวไป
แจ๊คครับรับหมูทอดไปทานก่อนครับ
หมูทอดครับผม
ครับผมนี่เอาหมูทอดไปทานครับ
<laughs>
จัดไปจัดไปพี่
ครับ
อ๋อ
ครับ
หมูทอดไปทานครับ
เอ้ามาถ่ายคลิปแล้ววันนี้
ครับผมถ่ายคลิปครับ
ครับ
โอเคครับ
วันนี้เป็นไงวิ่งได้กี่ตัวแล้วครับ
เงียบๆวันนี้ฝนจะตกด้วย
อ๋อ
<laughs>
เออใน YouTube ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปลง
ครับผม
ใช่ครับผม
YouTube
ครับผม
เดี๋ยวไปลง YouTube ครับ
เดี๋ยวตามไปดูครับ
ครับขอบคุณ
ครับผม
ก่อนนะ
มากครับผม
ก้องทรงเอรับรองว่าซิ่งครับผม
ครับผม
ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ นึกว่านึกว่ามาดักปล้นหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่
อ่า คือว่ามันหนักโคตรเขาว่า
ทรงพี่ให้อ่ะ
กูเหมือนโจรตรงไหนวะเนี่ย
โอ้โหตรงไหนไม่เหมือน
มาครับผมรับข้าวเหนียวหมูทอดไปทานครับนี่ไปไหนกันเนี่ยครับ
โอ้ยรอทำงานตอนรอบบ่ายครับ
อ๋อ
ครับครับ อยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ครับอยู่รถเหลืองๆนะฮะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับขอทานให้อร่อยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ทานให้อร่อยครับ
มาบ่อยอุดหนุน
ครับผมมามาแจกครับเอามาทำมาแจก
<laughs> ครับ
หาทำอะไรมาแจกเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
รอรถรถยังไม่เข้ามาเลย
<laughs>
โอ้ยขายดีเว้ยเจอเว้ยเฮ้ยไม่เป็นไรแจกเขาเลยนะ
แจกไปเลยเดี๋ยว
เราไปกินอะไรก็ได้นะ
อ่า หมูเหลือเราค่อย กินกับที่บ้านก็ได้
ได้หลายกล่องอยู่นะ
หกกล่องเจ็ดกล่องแปดกล่องเก้ากล่องสิบกล่องพอดี
ข้าวเหนียวต้องสักห้าโล
วันนี้ข้าวเหนียวกิโล
โลเดียวเอง
นะ
รู้สึกมีความสุขว่ะ
นะ
รู้สึกแบบรู้สึกดีอ่ะมันอาจจะไม่มากนะเว้ย
ได้
แต่เราก็ให้ด้วยความแบบว่าจริงใจแล้วแบบว่าด้วยความแบบความยินดีความแบบว่ารู้สึกดีอะนะเราก็กะอย่ามาทำกินกันนี่แหละ
ใช่
แต่เราคิดว่าเออเผื่อคนผ่านไปผ่านมาได้แจกมั่งเราก็เตรียมกล่องมาเพราะกล่องเราก็มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าจะมีคนมารับของแจกเราแบบนี้หรอก
ครับ <laughs>
ใช่ป่ะ
ใช่
เราไม่ต้องกินกันแจกเขาให้หมดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทำกินกันเองก็ได้หรือนะ
นะ
เรากินอะไรก็ได้นะ
ครับผม
จะร้องว่ะ
<laughs> อ๋อลองเขาซึ้ง
กูหิว
<laughs> แจกดูดีๆอิสระ <laughs>
ใส่หน้ากูอีก ถ้าหยิบแบบว่าวางเป็นเส้นแบบอันแรกนะ
อ่า
สวยนะ
ครับ
แล้วการแบบใส่แป้งแบบนี้ทำให้กระเทียมไม่ไหม้ด้วยนะ
ครับ
เนี่ยสังเกตดูดิ
เหลือง
กระเทียมจะไม่ค่อยไหม้ก็โอเคละวันนี้ ถึงเราจะไม่ได้อะไรมากมายเราก็ถือว่าโอเคนะ
ครับผม
ถ้าแบบนี้มันดีเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะทำเพื่อสังคมบ้างนะ
ครับ
เป็นคนที่ให้ก่อนจะเป็นคนที่รับนะ
นี่
เฮ้ยโอ้โหยัดแม่โคตรหล่อเลยสัตว์เอ้ย เฮ้ยมึงคิดได้ไงว่าไอ้กล้องต่อไปเราอยากจะทำสักร้อยกล่องว่ะ
<laughs> ไง
พร้อมน้ำ
น้ำท่อม
เออ น้ำร้อนมาแจกทำไมไว้เฮ้ยพูดแล้วก็ไปแม่เออกินน้ำเจ๊กฮวย ดับร้อนก็สนับสนุนนะการทำความดีนะทำเหี้ยมาทั้งชีวิตแล้วจริงๆพี่แม่งทำเหี้ยมาเยอะมากก็อยากจะขอโทษกับบุคคลที่เราเคยทำไว้ไม่ดีด้วยต่อหน้ารับหลังเลยด้วยวาจาด้วยความคิดหรืออะไรก็ตามก็ผมก็ขออภัยโทษด้วยครับผม
<laughs> ครับ ครับขออภัยโทษ <laughs> อ๋อ
ขอ ขออภัยโทษไม่เอาเลยอภัยโทษอ่ะ ขอโทษแล้วกัน
อ่า
อ่าผมก็ไปชดใช้กรรมให้แล้ว
ครับ
กับสิ่งที่ผมเคยทำเนี่ยถ้าเราเรียงเป็นแบบว่าเป็นชิ้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นแบบเนี้ย
อ่า
มันจะแบบว่าน่าทานนะ นี่น่าทานใช้คำว่าน่าทานด้วยนะเอาแบบบ้านๆไปเลยเราอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งชื่อคลิปเลยก้องทรงเอแจกหมูแจกหมูทอดสิบกล่อง
<laughs> เย้ย ว่ามึงเอาแค่ก้องทรงเอหมูทอดพอแล้ว
<laughs> แจกหมูทอดสิบกล่อง
ไอ้เหี้ย โอ้สิบกล่องไอ้สัสอาอายด้วยสัส แต่ไม่เป็นไรเว้ยด้วยความเต็มใจ
ได้
ถึงมันจะเล็กน้อยก็ช่างเถอะเพราะว่าผมก็ไม่มี
ตอนนี้ยังไม่มีเดี๋ยวตอนหน้า
ก็คงจะไม่มีเหมือน
<laughs> มีเดี๋ยวก็มี
ต้องมีสักวันต้องมีสักวันนะค่อยๆก้าวไปก่อนแล้วกันเราจะก้าวไปด้วยกันเอาหมูไปทานครับผมหมูทอดข้าวเหนียว อ่าครับขอบคุณครับขอให้ทานให้อร่อยครับผมครับ
ขับรถดีๆครับ
ครับพี่ ทอดครับหมูทอดครับเอาไปทานครับผมครับขอบคุณครับขอให้ทานให้อร่อยนะครับโอ้ฝนตกด้วยนะ
ขับรถดีๆครับพี่ฝนตก
ติดตามพี่อยู่
อ๋อขอบคุณมากครับผมขอบพระคุณมากครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขับรถดีครับฝนตก ครับผมอ่าเดี๋ยวก็รอแจกหมดเดี๋ยวเรากลับแล้ว
ครับ เนี่ยให้หมูเขาซื้อไอติมเขาป่ะกินติมไหม
อ่าเต็ม
ไอติมนะครับใส่ใส่โคนก็ได้ครับ
เนี่ย
มีอะไรบ้างครับ
สตรอเบอรี่ชาเขียวช็อกโกแลตกะทิ
สตรอเบอรี่เอาผมเอาสตรอเบอรี่ครับ ก็เอาอะไร
เหมือนกันโอ้จะเอาข้าวให้ไม่กล้า
<laughs>
ครับ ครับ
ลุงเขาบอกนี่เขาถือไป
อ๋อครับเอาไปทานครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไอติมไปทานด้วยมา นี่
พอดีเอาไปให้หลานกินพอดี
อ่านี่ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอให้รวยๆนะคะ
ครับผมขอบคุณครับขอให้ทาน
ครับ
ค่ะ
ให้อร่อยครับผม
ค่ะ ป้าขายไก่อยู่นี่แหละขายไก่ย่างตรงนี้
อ๋อ
อ๋อขายไก่ย่างอยู่เนี่ยครับผม
อ่าแต่ไม่ได้ขายเป็นเดือนแล้ว
อ้าวทำไมล่ะ
อ๋อ
แฟนเขาเป็นมะเร็ง
ครับ
เอาละครับ
อ่าก็เลยดูแลเขาก่อน้
โอ ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับคุณ
อ๋อ
ค่ะ
ป้าครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเอาเพิ่มอีกอันหนึ่งครับใส่ถ้วยผมหน่อย
ครับ
อ่าจิ้มถั่วเคี้ยวเลยนะ
พี่ไลแมนครับ
หมูทอดข้าวเหนียวครับผม แจกเหรอ แจกครับ
แจกครับแจก
ขอบคุณครับทานให้อร่อยครับผม ว่าก็นึกว่าเราขายอะนะ กูเสียวแจกโดนบังที่หมายแล้ว หลังต้องทำไก่ทอดดีกว่าไหม
อ่านี่จะแจกอีกนะแต่ข้าวเหนียวหมด ไปแล้วเชฟ กลับบ้าน
อ่า บ้าน
เหลือกล่องนึง
อ่าเดี๋ยวแจกข้างทาง
อ่า
อาจจะไม่ยิ่งใหญ่อาจจะไม่ดี
อ่า
แต่ก็มีความสุข
ครับผมเดี๋ยวตั้งชื่อคลิปเลยก้องทรงเอแจกหมูทอดสิบกล่อง
มึงไม่ต้องก็ได้ไอ้เหี้ยกล้องของเอธรรมดาพอแล้วหมูทอด
ไปเดี๋ยวปิดคลิปเลยก็ได้
เฮ้ยมาให้เพื่อนดู วิวหน่อย
นี่ก็โชว์ยังเลยวิว
เออดูวิวนี่นี่นี่ดูโอ้โหเป็นไงวันนี้ออกมาปิกนิกไอ้ตัวไอ้กินข้าวนอกบ้านข้าวก็ยังไม่ได้กิน
ไปกินข้าวที่บ้าน
อ่าวันนี้ก็เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยปิกนิกทานข้าวนอกบ้านนะนี่เมียเราไปแซดไหมตัว นี่เสร็จแล้วเราก็ไปซิ่งกัน
เดี๋ยวเขาชาวบ้านด่าเพิ่งทำความดีเอง
อ่าแต่ก็ไม่เคยขับแรงเลยทีเลยไม่กล้า
นี่ลุงตกปลา
ลุงครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวหมูเอาไปทานครับไปตกปลาครับ
ขอบคุณครับ
ไปตกปลาที่ไหนเนี่ย
หลัง
อ๋อครับผม
เรือมันวิ่งตกไม่ได้
อ๋อครับผมทานให้อร่อยครับครับขอบคุณครับเรียบร้อย
กลับบ้าน
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ผมกับจีต๊วยก็ลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนๆอยากให้ผมไปไหนหรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับแต่ดูทางข้างหน้าครับผมจะขึ้นได้ไหมครับ
รถเสือกโหลดต่ำ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอขึ้นไปก่อนเดี๋ยวค่อยปิด แล้วรถโอ้โห ไอ้ที่อย่าติดปะวะ ไป ขึ้นเลยมันขึ้นได้กลัวติดเรื่องเรื่องอ่ะมีรถมาเปล่า อ๋อรถรถรถไม่มีส่วนใช่ไหม
เฮ้ย ไม่มีมันตังเดียว ไป
อืม โอ้โหบรรยากาศเป็นไงตัว มึงจะไปหาที่ไหนได้วะแบบเนี้ย ฮะ ฝนตกก็ไม่เปียกด้วย
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยเนี่ยระยะทางกลับบ้านเนี่ยอ่ะตามแลบให้ดูเลยแป๊บเดียวนั่นแหละ
วันนี้ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ผมกับจีต๊วยก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
ครับ
ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำอะไรหรืออยากให้ผมไปที่ไหนก็แนะนำเข้ามาครับผม
ครับ
คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
จะถึงบ้านแล้วเนี่ย
จะถึงบ้านแล้ว คนแก่ขึ้นนี่ต้องระวังเลย เคยอยู่ทีนึงไงตัวไอ้
ทำไม
คนแก่ก้าวขึ้นแบบนี้เราก็คิดว่าขึ้นเสร็จแล้วลืมมองกระจกหลัง เหยียบรถออกไปคนแก่แม่งตะกุยอยู่เงี้ยอยู่หลังรถจะหงายหลัง พี่ก็กระทืบเบรกเลยอะ
อืม
คนแก่แม่งก็พุ่งเข้ามาข้างหน้า <laughs> โอ้ยายเหี้ยกูเว้นโหเสียใจเลยอะ ยายลงมาบอกโอ้โหยายผมขอโทษครับ แล้วเออไม่เป็นไรทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ โอ้ครับยายผมขอโทษจริงๆครับยายเป็นไรไหม